ว่าพ่อหวยใกล้ออกแล้วพ่อฝันบ้างไหมเล่าพ่อซื้อเลขอะไร ในในฝันนะไอ้ในฝันเขาถามกัน คุณพ่ออาจารย์เคบอกว่าไม่ได้ฝันแต่ว่า พ่ออาจารย์เคซื้อสองหก กับหนึ่งเก้ามันไม่ได้ออกนานแล้วนะเขาพูดในฝันเขาพูดอย่างนี้ค่ะเลขทะเบียนรถนะ อาจารย์ชัดไปกวาดมาหรือยังคะเลขทะเบียนรถ หกสองระวังกระดกเป็นสองสองหกระวังกระดกเป็นสองเก้าให้หนูหน่อยนะที่รักนะ สองหกระวังกระดกเป็นสองเก้าให้หนูหน่อยค่ะที่รักจ๋า สองแปดนี่เป็นเลขฝากนะ ศูนย์ศูนย์สี่จ้ะ
ดูหน้าจอ
และเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ของงวดนี้จ้ะที่รักจ๋า สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ของงวดนี้จ้ะพี่จ๋า ทันไหมจ้ะพี่คนสวยพี่คนหล่อ ต่อไปจ้ะ หนูตัดสามหางให้กับพี่ๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ <laughs> วันนี้ขออภัยแฟนเพจนะคะ
ให้กันแดด
สามสี่ห้า สามสี่ห้าจ้ะที่รัก สามสี่ห้าไปตรงกับเลขร้อยพอดีทีนี้แฟนเพจอย่าทุ่มเทขนาดนั้นนะแบ่งเป็นเลขอื่นบ้างนะที่รักนะคะ เลขธูปแท่งแรกห้าแปดสี่ ห้าแปดสี่ ขึ้นหมดเลยตัวเลขนะธูปแท่งแรกห้าแปดสี่ แท่งที่สองค่ะ
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง อาจารย์เคเกิดวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์นะเดือนสองนะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะพี่จ๋านะคะ อย่าลืมกระดกเป็นยี่สิบเก้าอย่าลืมกระดกเป็นยี่สิบหกเด้อ
กูระวังสี่ศูนย์
เลขทะเบียนรถของคุณพ่ออาจารย์เคนะคะ เจ็ดแปดสองหกค่ะ ในฝันนะที่เขาคุยกันคือวัน